ทุกคนครับ ตอนนี้แอดมินขับรถถึงบริเวณสะพานเหวนรกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เจอช้างหนึ่งตัวยืนขวางถนนอยู่ แล้วก็ยังไงก็ไม่ยอมให้เราไปครับ แอดมินก็ต้องรักษาระยะห่างจากเขาประมาณเป็นร้อยเมตรเลยนะครับทุกคน ดูไปดูมานั่นก็คือ พลายพิกุลหรือพลายกุญชรนั่นเองครับ
มาขับลงมา
เขาก็ยืน
ขับลงมาช้า
แกว่งงวงไปมาแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนเรียกใครสักคนหนึ่งอยู่ในป่าให้ออกมานะครับ ถ้าเจอพลายพิกุลแบบนี้แอดมินคิดว่าในป่าต้องมีโขลงช้างโขลงใหญ่แน่นอนครับ เหมือนเขาเป็นตัว
It's so danger. Taylor,
นำทางหรือว่าออกมาดูต้นทางเพื่อให้โขลงออกมานะครับเพื่อนๆ
you be careful, be careful.
แล้วก็ทุกคนสังเกตออกมาแล้วครับ มีช้างออกมาจากป่าจริงๆด้วย เป็นโขลงช้างนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เราซูมไปดูมีจิตริดน้อยด้วยนะครับหนึ่งตัว แล้วก็มีสมาชิกในโขลงตามกันออกมาติดๆเลยครับ เท่าที่แอดมินเห็นตอนนี้มีทั้งหมดห้าตัวนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี พี่กุลหรือว่ากุญชรนะครับเนี่ยครับเป็นช้างพลายแล้วก็การกวัดแกว่งหัวแบบนี้นะครับเป็นการสื่อสัญญาณว่าให้ไปด้านซ้ายมือนะครับผมแล้วก็ ทุกตัวก็เดินออกมาทางซ้ายมือ เป็นจิริตน้อยตัวที่หูแหว่งนะครับแล้วเจอกันอีกแล้ว แล้วก็ ข้างๆน้อยจิริตหูแหว่งก็คือพี่ไพลินนั่นเอง ตอนนี้เขาเดินออกมาแล้วก็ข้ามเข้าป่าไปในทันทีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าป่าก็มีการแวะ ข้างทางเพื่อกินอาหารนะครับกินใบไม้ก่อน พี่พิกุลอย่าเดินมาทางนี้หลังจากนั้นนะครับก็มี ช้างพังกับช้าง น้อยจริตอีกตัวหนึ่งเดินออกมาจากป่านะครับสังเกตว่าด้านบนก็จะมีนักท่องเที่ยวพี่ๆที่มาแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับก็เลยหยุด รถแล้วก็จำเป็นต้องหยุดรถนะครับทุกคนครับพี่หนูวินหรือว่าเจเจสร้อยสุวรรณของพี่เวหาออกมาแล้วครับออกมาดูต้นทาง แอดมินเดาว่า คิวต่อไปต้องเป็นแม่ด้วนกับน้องเวหาแน่เลยเพราะว่าเจเจหนูวินเจเจสร้อยสุวรรณออกมาแล้ว วินาทีที่เรารอคอยนะครับแม่ด้วนออกมาแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับแม่ด้วนสวัสดีครับน้องเวหา น่ารักจังโอ้โหเวหาตัวโตมากๆนะครับแล้วก็เดินออกมาพี่ๆที่อยู่ด้านหลังเขาอยู่ไกลมากๆเลยนะครับแต่ว่าแอดมินใช้เลนส์ซูมมันก็เลยดึงเข้ามานะครับที่จริงพี่เขาอยู่ประมาณ
เดินลง
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตรแน่นอนนะครับเพื่อนๆแอดมินโชคดีมากๆนะครับที่ได้เจอแม่ด้วนแล้วก็เจอน้องเวหาแล้วก็เจอ พี่พี่กุลพี่กุลชรและสมาชิกในโขลงเดี๋ยวแอดมินให้ดูภาพประทับใจตอนที่
เดินลง
แม่ด้วนเดินออกมาอีกรอบนะครับ